เวลาญาติบอกว่าจะมาเยี่ยมสิ่งแรกที่ทำคือล้างห้องน้ำให้สะอาดเพื่อให้แขกประทับใจจ้า
ไม่ชอบ
ไม่คนที่มาบ้านเห็นห้องน้ำสกปรกค่ะ แล้วสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดในการทำความสะอาดห้องน้ำคือเป็ดโปรค่ะ ถ้าโปรตัวจริงอ่ะต้องเป็ดโปรนะฮะ ใช้มาตั้งแต่รุ่นแม่จนเป็นแม่เองก็ยังใช้ค่ะ ถ้าไม่เชื่อแม่แล้วจะเชื่อใคร ถ้าล้างห้องน้ำบอกเลยเป็ดโปรตัวจริงเขาช่วยขจัดคราบฝังแน่นหรือว่าพวกคราบหินปูนออกได้ดีมากแถมยังกำจัดแบคทีเรียได้ถึง
ถ้า คือ แถบ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ คือทั้งลูกสาวทั้งลูกแมวใช้ห้องน้ำรวมกันแม่ก็ต้องสบายใจว่าห้องน้ำสะอาดก็ถูกสุขลักษณะสำหรับแมวแล้วก็ลูกค่ะ
แล้ว
เพราะอุนจิของน้องแมวอาจจะมีแบคทีเรียอยู่ก็เป็นได้นะทุกคนเวลารีบๆเป็ดโปรเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้ห้องน้ำสะอาดแบบรวดเร็วแค่ราดไว้แทบจะไม่ต้องขัดเลยนะคะ
ในเวลา เพราะ
ทั้งลูกทั้งแมวญาติได้เข้าห้องน้ำได้สบายใจ เรียกได้ว่าสะอาดหายห่วงเลยแหละ เป็ดโปรคือแบรนด์อันดับหนึ่งที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ และวันนี้เป็ดโปรเขาครบรอบ สามสิบห้า ปี คืออายุเกือบเท่าๆแม่เลยอะประวัติยาวนานมาก เรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยที่ใช้ล้างห้องน้ำกันมาหลายรุ่นมากๆค่ะ
เรียก
คุณภาพที่แม่อย่างเราไว้ใจได้จริงๆ และขอแอบมาบอกว่าตอนนี้ที่ท็อปส์เขามีโปรด้วยนะเป็ดโปร
ซื้อ
เก้าร้อยมิลลิลิตร หนึ่ง ขวดนะคะ ราคาพิเศษแค่ สี่สิบเก้า บาทตั้งแต่
ตั้ง
ยี่สิบเจ็ด สิงหาถึง สอง กันยา สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เท่านั้น